ที่จังหวัดเลยครับได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาอ้อยไฟไหม้และกับบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่ของจังหวัดครับ ที่ศาลาประชาคมอำเภอเมืองเลยครับนายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยครับเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า รวมไปถึงบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างจังหวัดเลยกับโรงงานน้ำตาลมิตรภูหลวง โรงงานน้ำตาลขอนแก่นสาขาวังสะพุงสมาคมชาวไร่อ้อยที่ราบสูงจังหวัดเลยและสมาคมเกษตรกรชาวไร่อ้อยจังหวัดเลยครับเพิ่นลงนาม เอ็ม โอ ยู กันมีไผแน่มีพลตรีพุทธิวัฒน์สิริพงษ์พล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ หก อุดรธานีผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ แปด ขอนแก่นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติในพื้นที่จังหวัดเลยจังหวัดเลยครับและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในเทื่อนี้ครับ จังหวัดเลยเพิ่นกำหนดให้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่เป็นวาระต้องแก้ไขเร่งด่วนปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กที่อาจจะเกิดจากการเผาอ้อยในพื้นที่โล่งแจ้งซึ่งส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่เฮ็ดให้คุณภาพของอากาศในจังหวัดเลยบ่ได้มาตรฐานนะครับเป็นอันตรายต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนเพื่อได้มีการกำหนดเป้าหมายร่วมกันให้ทุกภาคส่วนดำเนินการและสนับสนุนนโยบายแนวทางวิธีการขับเคลื่อนป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปรับเปลี่ยนการปลูกอ้อยรองรับเครื่องจักรกลการเกษตรทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมกันลดละเลิกการเผาอ้อยโดยสิ้นเชิงนั่นเองนะฮะก็เป็นมาตรการที่เข้มข้นขึ้น
อืม ค่ะ
จากปีก่อนๆก็มีการบอกขอความร่วมมือ
อา
บ่รับอ้อยไฟไหม้
แม่นค่ะ
นโยบายต่อมาก็คือมีการเข้มข้นขึ้นโรงงานอ้อยเพิ่นก็เริ่มที่จะ เอ็ม โอ ยู กันขึ้นเพิ่นก็จะพูดแล้วว่าอ้อยอ้อยที่เอามาตัดมานี่ไฟไหม้บ่
อืม
เบิ่งจากสีก็ฮู้
ค่ะ
นะครับดังนั้นวิธีการสำคัญคือขอความร่วมมือบ่เผาบ่เผาไรอ้อยก่อนก่อนเก็บเกี่ยวสองปรับเปลี่ยนแต่กระบวนการเริ่มต้นบอกว่าบอกกับปลูกแบบเก่า
อืม อืม
แบบเก่าอาจจะเก็บเกี่ยวง่ายปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ให้เก็บเกี่ยวง่ายขึ้น
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าปัญหาอุปสรรคจากเรื่องของการที่พ่อแม่พี่น้องไปเผานี่เพิ่นก็บอกว่ามันเก็บเกี่ยวยาก มันเฮ็ดยาก
ครับ
เอาเผามันสำบาย เผาแล้วก็ฮัด ๆ ๆ ๆ กันไป แต่ที่จริงแล้วก็คืออย่างที่พี่โฟโต้บอก พี่ปิยพงษ์บอกนะคะว่าไปเริ่มจากจุดเริ่มต้นเฮ็ดให้มันถูกให้มันควรซะ แล้วที่สำคัญก็พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็สิได้สบายใจ แล้วก็อากาศก็บริสุทธิ์นำ บ่มีฝุ่น
ครับ
PM สองจุดห้า นั่นเอง